สิบสาม สมุนไพรต้านมะเร็ง นี่ล่ะความเจ๋งของสมุนไพรไทย สมุนไพรต้านมะเร็ง รักษามะเร็งด้วยสมุนไพรไทย บรรเทาอาการโรคร้ายด้วยวิถีออร์แกนิกส์ โรคมะเร็งเป็นแล้วก็มีโอกาสลุกลาม ค่อนข้างสูงและเร็ว แถมยังเป็นโรคเรื้อรังที่สร้างความทรมานให้กับผู้ป่วย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครๆก็กลัวโรคมะเร็ง ขั้นแรกของการป้องกันโรคมะเร็งก็ต้องดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากความเสี่ยง นิตยสาร Happy Plus ได้แนะนำวิธีการต้านมะเร็งทางชีวจิต ด้วยเหล่าสมุนไพรต้านมะเร็ง สิบสาม ชนิดมาฝาก สาเหตุของการเกิดมะเร็งนั้น ตำราอายุรเวทได้กล่าวถึงการบาดเจ็บของผิว ชั้นที่หก ที่เรียกว่าโรหินี ของกล้ามเนื้อและหลอดเลือด ซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด การกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ สุขอนามัยที่ไม่ดีและพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง อันก่อให้เกิดความไม่สมดุลของระบบในร่างกาย นำไปสู่การเกิดเนื้องอก แต่ละคนเมื่อเกิดมะเร็งก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ปัจจัยเสี่ยงและพันธุกรรม ทำให้แต่ละคนก็มีการตอบสนองต่ออาหารชนิดเดียวกันได้ต่างกันก็ขึ้นอยู่กับโดชาของแต่ละคน ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเสื่อมของระบบในร่างกายก็ได้แก่ สิ่งกระตุ้นระบบวาตะ การกินรสขม รสเผ็ด หรือรสฝาดมากเกินไป อาหารแห้ง หรืออยู่ในภาวะที่เครียดมากเกินไป สิ่งกระตุ้นระบบปิตตะ การกินรสเปรี้ยว รสเค็มมากเกินไป อาหารทอด หรืออยู่ในภาวะโกรธมากไป สิ่งกระตุ้นระบบเสมหะ การกินรสหวานมากเกินไป อาหารมันหรือชอบอยู่นิ่งเกินไป สิ่งกระตุ้นระบบเลือด รักตะ กินอาหารที่เป็นกรดหรือเป็นด่างมากเกินไป อาหารทอดหรือย่าง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อารมณ์โกรธหรือเศร้ามากไป การตากแดดจัดหรือทำงานภายใต้ความร้อนนานเกินไป สิ่งกระตุ้นระบบไขมัน การกินอาหารประเภทน้ำมัน หวาน แอลกอฮอล์ และความขี้เกียจ หลักการรักษามีสี่อย่างคือบำรุงสุขภาพ รักษาโรค การคืนสู่สภาพปกติ จิตวิญญาณ หลักสำคัญก็คือหาสาเหตุของการเจ็บป่วย ที่ทำให้เกิดความขาดสมดุล แก้ไขส่วนขาด ลดส่วนเกิน ทั่วไปจะเป็นส่วนประกอบของสมุนไพรหลายชนิด ซึ่งจะเข้าไปช่วยระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ บำรุงร่างกายไปด้วย โดยสมุนไพรสามารถออกฤทธิ์ได้ดังนี้ หนึ่ง ระงับการสร้างเม็ดเลือดใหม่ สอง ยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็ง สาม ระงับการอักเสบ สี่ ซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ห้า ต้านการออกซิไดซ์ จำกัดอนุมูลอิสระ หก ยับยั้งจุลชีพ สมุนไพรที่มีผลการทดสอบที่เป็นประโยชน์ต่อการรักษามะเร็งคือ ฟ้าทะลายโจร ในอินเดียใช้การรักษาไทฟอยด์ แก้อักเสบ แก้มาลาเรีย กระตุ้นภูมิคุ้มกัน และมีสารสำคัญ สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้หลายชนิด มะตูม สารจากผลมะตูมสามารถยับยั้งมะเร็งต่อมไทรอยด์และมีฤทธิ์ยับยั้งมะเร็ง ไวรัส และต้านการอักเสบ บัวบก มีสารที่ช่วยให้แผลเรื้อรังหายเร็วขึ้น เพิ่มภูมิคุ้มกัน และในบราซิลก็มีการใช้เพื่อรักษามะเร็งมดลูก ขมิ้น มีสารสำคัญที่มีฤทธิ์ต้านการออกซิไดซ์และต้านการอักเสบที่รุนแรง ทำให้เกิดการตายของเซลล์มะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งผิวหนัง มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้เล็ก มะเร็งรังไข่ นอกจากนี้มีฤทธิ์ต้านไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา หญ้างวงช้าง ดอกขาว อายุรเวชใช้ใบในการรักษาโรคลมพิษ แผลการอักเสบเฉพาะที่ กลาก ปวดข้อ มีอัลคาลอยด์ที่มีฤทธิ์ยับยั้งเนื้องอก มีการทดลองทางคลินิกในลูคีเมียและ solid tumor ว่านหางจระเข้ มีสารที่กระตุ้นในการกำจัดเซลล์มะเร็ง มีสารที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการเจริญของเซลล์ปกติ และยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งด้วย กะเพรา เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการแพทย์โบราณหลายระบบ เช่น อายุรเวท สิทธา ยูนานิ กรีก โรมัน ใช้ในการรักษาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ทางเดินหายใจ หัวใจ ผิวหนัง ทุเรียนเทศ สารจากทุเรียนเทศทำให้เซลล์มะเร็งตายได้ ลูกใต้ใบหรือหญ้าใต้ใบ เป็นที่รู้จักว่าเป็น Stone Breaker และมีการใช้แพร่หลายทั่วโลก ในระบบปัสสาวะและน้ำดี ตับอักเสบ หวัดวัณโรค และโรคจากไวรัสอื่นๆ ดีปรี มีไปเปอรีน ที่มีฤทธิ์ต้านการออกซิไดซ์ทั้ง in vitro และ in vivo ซึ่งเป็นส่วนประกอบของตำรับยารักษามะเร็งของอายุรเวช บรเพชร สารสำคัญของบรเพชรช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพิ่มระดับเม็ดเลือดขาว สามารถลดขนาดเนื้องอกได้ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รักขน ผลของรักขนมีใช้ในอายุรเวชเพื่อการรักษามะเร็ง มีงานวิจัยว่าสารสกัดคลอโรฟอร์มมีฤทธิ์ต้านมะเร็งและยืดอายุในกรณีของลูคีเมีย เมลาโนมา และจีโอมา ในสัตว์ทดลองที่ถูกเหนี่ยวนำให้เป็นมะเร็งตับ สารสกัดจากรักขนทำให้เนื้อเยื่อตับเป็นปกติ ยาเตรียมนิยมใช้ในการรักษามะเร็งหลอดอาหาร chronic myeloid leukemia urinary bladder และมะเร็งตับ หญ้าปักกิ่งหรือหญ้าเทวดา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีผู้ป่วยมะเร็งดื่มน้ำคั้นสดจากหญ้าปักกิ่ง เพื่อรักษาและบรรเทาอาการจากโรคมะเร็ง สามารถยืดชีวิตต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง บางรายใช้หญ้าปักกิ่งร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบัน เพื่อลดผลข้างเคียงเนื่องจากการใช้ยาเคมีบำบัด และเป็นที่น่าสนใจมากเนื่องจากผู้ป่วยมะเร็งรายหนึ่ง แพทย์บอกว่ามีชีวิตอยู่อีก สาม เดือน ขอให้นำผู้ป่วยกลับไปพักฟื้นที่บ้าน และเมื่อผู้ป่วยกลับบ้านและดื่มน้ำคั้นจากหญ้าปักกิ่ง หลังจากนั้นหนึ่งปีผู้ป่วยผู้นี้ก็มีชีวิตอยู่ และกลับไปให้แพทย์คนเดิมตรวจ ผลจากการตรวจก็เกิดการศึกษาวิจัยคุณสมบัติของพืชชนิดนี้เป็นสิบปี ทั้งนี้น้ำคั้นสดจากหญ้าปักกิ่งมีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ชื่อไกลโคสปิงโกโลปิดหรือ จี วัน บี ที่มีฤทธิ์ยับยั้งปานกลางต่อเซลล์มะเร็งเต้านมและลำไส้ใหญ่ มีผลปรับระบบภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ มีฤทธิ์ต้านการกลายพันธุ์ของยีนที่เกิดจากการก่อกลายพันธุ์ชนิดต่างๆ มีฤทธิ์เหนี่ยวนำเอนไซม์ที่มีบทบาททำลายสารพิษที่ก่อให้เกิดมะเร็งเช่น อะฟลาท็อกซิน และสามารถลดความรุนแรงของการแพร่กระจายของมะเร็งในหนูได้ นอกจากสมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีสมุนไพรอีกมากที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งโดยตรง หรือช่วยระงับอาการข้างเคียงของผู้ป่วยมะเร็ง แต่สมุนไพรส่วนใหญ่ยังต้องรอข้อมูลการสนับสนุนจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ จึงแนะนำให้ใช้สมุนไพรต่างๆเหล่านี้เป็นทางเลือกเสริมในการรักษาเท่านั้น